เมื่อคืนนี้เนี่ยบาชาร์ อัลอาซาดผู้นำซีเรียได้ประกาศแล้วว่าตอนนี้ ประเทศของเขาอยู่ในภาวะสงครามแล้ว เป็นครั้งแรกที่ประธานาธิบดีซีเรียบอกเลยนะว่า คือเป็น state of war แล้วก็
ครับ
ซึ่งผมกับอาจารย์ปริยพัฒน์ก็ได้ติดตามเรื่องนี้คือตุรกีนะฮะเครื่องบินสองลำ
ครับ
ถูกยิงไปและเสร็จแล้วตอนนี้ซีเรียเชื่อว่าตุรกีนั้นให้ความช่วยเหลือ กับกลุ่ม Free Syrian Army แล้วซาอุดิอาระเบีย The Guardian รายงานว่าตอนนี้ส่งทั้งเงินทั้งอาวุธให้กับกลุ่ม
และอาวุธ
Free Syrian Army
ครับ
แล้วบรรยากาศแถวนั้นก็ตรึงเครียดมาก และเข้าใจว่าอิหร่านเนี่ยเขาเพิ่งประกาศว่าจะซ้อมรบ กับจีน รัสเซีย และซีเรีย ในเร็วๆนี้ คือนี่คือบรรยากาศที่
นี่จะเป็น proxy war ชัดเจนแล้วใช่ไหมฮะ
มันสงครามตัวแทนชัดเจน แล้วก็อเมริกาเมื่อวานนี้ทำเนียบขาวโฆษกทำเนียบขาวบอกว่า บาชาร์ อัลอาซาด losing his grips กำลังเริ่มนั่นแหละ เริ่มที่จะ ลงแล้ว
เตรียมหนี
ปัจจัยข้อหนึ่งที่ลืมไม่ได้คือ ประธานาธิบดีโอบามากำลังเข้าสู่การเลือกตั้ง เมื่อเข้าสู่การเลือกตั้ง เขาจะต้องแสดงท่าทีที่แข็งขึงเป็นผู้นำที่เด็ดขาดเพื่อเอาใจดึงคะแนน
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะยิ่งผสมโรงเข้าไปกับเหตุการณ์เหล่านี้ก็ต้องจับตาดูนะตรงนี้
ครับ